สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงเที่ยงหนึ่งวันครับวันนี้ที่อุบลราชธานีครับที่แผนกงานตู้ลำโพงครับวันนี้ sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้วไม้อัตราภูเขา ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันให้สวยครับวันนี้ หก ธันวาคม ยามเที่ยงเที่ยงอีกหนึ่งวันครับวันนี้เตรียมพ่นอยู่ทั้งหมดอยู่ สี่สิบแปด ใบ sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้วแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ นี่ครับไม้อัตราภูเขาเกรด เอ คุณภาพครับไม้อัตราภูเขา เนี่ยเรายิงน็อตทุกจุดเลยนะครับเนี่ย ยิงน็อตขันทุกจุดเลยครับนี่เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว ให้ชมกันบรรยากาศสดๆทุกวันนะครับ อัปเดตทุกวัน นี่อาจจะมีเสียงพัดลมดังหน่อยนะครับวันนี้นี่ครับ เทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะครับ ความกว้างนี่หกสิบเซนติเมตรนะครับ กว้างนี่หกสิบเซน สูง แปดสิบ ลึก เจ็ดสิบสาม นะครับ นี่ครับขอบเหล็กกำมะไนที่สวยนะวันนี้ประกอบสดๆเร่งส่งมอบสดๆวันนี้ครับนี่ เนี่ยตอนนี้เราก็ประกอบตอนนี้ก็กำลังประกอบใส่ขอบเหล็กครับฝั่งนู้นครับกำลังใส่ขอบเหล็กก็เตรียมมาพ่นสีนะครับ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ งานสีโจตันตะแกรงอ่าเหล็กนะครับ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันนะครับ ไม้อัตราภูเขานี่ครับ เกรด เอ คุณภาพนะครับ ยี่สิบ มิลเต็มนะครับ ไม้ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับนี่ถ้าไม้ดีก็ทำงานง่ายครับ อู้เสียงพัดลมดังเลยครับวันนี้ ไม่เปิดมันก็ร้อนนะครับ นี่ครับเทอร์โบ สิบแปด นิ้ว สดๆทุกวันนะครับ นี่ครับแผนกงานตู้ลำโพงนะครับวันนี้ นี่ก็เตรียมป๋าตองก็กำลังเตรียมเอาขึ้นรถครับ เอามาเตรียม พ่นสีครับ เนี่ยตัวนี้ก็กำลังยาซิลิโคนครับ ตัวนี้เป็นตัวงานท็อปครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เดี๋ยวครับเรายิงน็อตกับทุกจุดครับ ยิงน็อต ยิงน็อตแล้วก็อัดโป๊ยาซิลิโคน แล้วก็โป๊ นะครับนี่ครับ เก็บทุกรายละเอียดเลยครับวันนี้ครับ นี่ก็กำลังเตรียม สิบแปด นิ้วแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ นะครับ นี่ก็ สิบแปด นิ้ว นี่ก็กำลังขึ้นงานตัว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว นี่เป็นงานท็อปครับ งานท็อป ดูครับ เราค้ำไม้ครับ ดูค้ำตัวข้างในนี่ครับ ค้ำชานี้ไม้จะแน่นครับ เดี๋ยวรอยิงน็อตครับ นี่เรายิงน็อตทุกจุดเลยนะครับ ยิงน็อตทุกจุด เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว แล้วก็เทอร์โบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ สังเกตรอยรอยรอยที่เรายิงแม็กครับพี่ เพราะไม้ที่เราดามเป็นไม้ ยี่สิบ มิลสองตัวนะครับ ก็ต้องต้องยิงเป็น สี่สิบ มิลนะครับตัวนี้ครับ ยิงเป็น สี่สิบ มิลนะครับ ตัวรอยิงน็อตครับครับ ก็เตรียมขึ้นงานต่ออีกครับ วันนี้น่าจะขึ้นอยู่ ยี่สิบสี่ ใบครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว นี่อัตราภูเขาทั้งหมดนะครับ นี่พาดูพาชมครับ นี่ก็เครื่องตัด วันนี้จะเอาไม้ขึ้นอีกประมาณไม้มาส่งวันนี้ประมาณ สองร้อย แผ่นนะครับ ประมาณ สองร้อย แผ่น ไม้ก็จะมาประมาณ สองร้อย แผ่นก็เตรียมตัดครับวันนี้ นี่ก็ตัวนี้ต้องตัดเสร็จแล้วครับ ประกอบสดทุกวันครับนี้อีกสี่สิบชุดครับสี่สิบใบ เทอร์โบก็วันสี่สิบใบเตรียมขึ้นงานนะแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ประมาณยี่สิบสี่ใบครับวันนี้ บรรยากาศยาม ใกล้จะเที่ยงครับวันนี้ สดๆทุกวันนะครับประกอบสดทุกวันเร่งส่งมอบทุกวันที่อุบลราชธานีนะครับ จากร้านอุบลมิวสิคซาวด์นี่ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับเนี่ยยี่สิบเอ็ดนิ้ว นี่ก็ที่เอาไว้ซอยไม้ครับซอยไม้ ไม้เราค้ำนี่ครับนี่ค้ำแบบนี้ครับจะได้แข็งแรงทนทาน ประกอบสดๆทุกวันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ดเทอร์โบสิบแปดนิ้วเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ อัปเดตให้ได้ชมกันทุกวันนะครับ ประกอบเสร็จ เสร็จเราก็เตรียมเอาไป ดอกนะครับเตรียมเอาไป พ่นสีนะครับ แล้วยิงเก็บงานซิลิโคนเก็บงานต่างๆนะวันนี้ เวลาเสร็จก็ป้าต๋องก็เอาตู้เข้ามาเตรียม เรียงตู้พ่นสีนะครับ ก็ตู้เข้ามาเตรียมเตรียมพ่นนะครับ อัปเดตทุกวันสดๆทุกวันเลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยวันนี้วันที่หกจะเป็นป๋าต๋อง
วันที่หก
หกธันวาคมนะครับนี่ครับ
วันที่หกครับ
หกธันวาคมเทอร์โบสิบแปดนิ้ว
วันพุธ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ครับป๋าต๋องแกก็ขยันนะป๋าต๋องถ้าแกไม่เมา <laughs> แต่ถ้าแกดื่มแล้วก็แกไม่ปกติครับถ้าแกดื่ม
ถ้าเดิมยิ่งขยันมาก
ยิ่งแรงใช่ไหมป๋า
ครับยิ่งแข็งแรงเลยครับจวดจ้านเลยครับ
จวดใช่ไหมป๋า
จวดเลยครับเรื่องที่มันต้องถอนครับ
ช่วยเวลาช่วยเวลาหน่อยป๋า
ที่มันต้องถอนครับที่มันต้องถอนครับจวดเลยครับ
นี่ครับโอ้ของแท้เดี๋ยวดูลีลาดูลีลาครับ
ตาเลยจวด
โอ้เอวแกเดียวเนี่ยดูครับของแท้เนี่ยครับ เดี๋ยวป๋าแล้วป๋าไปป๋าเดี๋ยวเอาช่วยป๋าช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จวดครับจวด
นี่ครับสวัสดีป๋าตองครับนี่
จวดครับจวด
นะครับ